สวัสดีค่ะ ดิฉันอุราภาวัฒนาโชตินะคะ ผู้เชี่ยวชาญฟื้นฟูดวงตาวิถีธรรมชาตินะคะ ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ด้วยหนังสือเล่มนี้นะคะ สายตาดีด้วยวิธีมหัศจรรย์นะคะ หนังสือได้มีการตีพิมพ์นะคะ และได้ออกมาเป็นครั้งที่ เก้า นะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อยากจะส่งท้ายปีนะคะ ด้วยโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคนที่รักดวงตานะคะ อยากจะฟื้นฟูดวงตานะคะ แล้วส่งมอบเป็นของขวัญนะคะ หนังสือหนึ่งเล่มนะคะ ลูกบอลอีกหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็เป็นแมสนะคะ เจลลี่ปิดตานะคะ ประคบตานะคะ เซตนี้นะคะ จริงๆแล้วราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ ให้เพียง สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ รวมค่าส่งด้วยนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่เราอยากจะมอบให้เป็นของขวัญนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่ต้องการฟื้นฟูดวงตานะคะ อันนี้หนังสือเล่มนี้นะคะ รับไปเลยพร้อมกับลูกบอลแล้วก็เจลลี่ปิดตานะคะ การฟื้นฟูดวงตาไม่ยากนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆนะคะ ทำเพียงครั้งเดียวนะคะ คุณก็จะรู้ว่าสายตาฟื้นฟูได้นะคะ แล้วเราก็ต้องทำต่อเนื่องด้วยนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้บอกไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ ลองไปฝึกกันเลยนะคะ